เต่าทะเลเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย แต่จากสถานการณ์การลดจำนวนลงของเต่าทะเลในช่วงหลายปีที่ผ่านมา จึงทำให้เกิดโครงการสมเด็จอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลขึ้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบโครงการดังกล่าว ได้ติดตามความคืบหน้าของการดำเนินงาน พบว่าปัจจุบันลูกเต่าทะเลที่ได้รับการเพาะพันธุ์และเลี้ยงไว้ในบ่ออนุบาล จนมีอายุครบหนึ่งปีก่อน แล้วจึงปล่อยลงสู่ทะเล มีอัตราการรอดชีวิตสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ลูกเต่าที่เพาะฟักเองตามธรรมชาติ จะมีอัตรารอดเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
ตรงนี้เนี่ยก็เป็นงานที่เราพยายามที่จะสร้างโอกาส อัตราการรอดทุกปีเนี่ยเราจะพบว่ามีเต่ามาวางไข่แล้วก็จะมีการย้ายไข่มาเพาะฟักเอามาอนุบาลก็ประมาณแปดเดือนโอกาสที่เต่าเนี่ยเมื่อปล่อยกลับคืนสู่ทะเลเนี่ยโอกาสที่จะรอดตายเนี่ยมีสูงก็เป็นงานอนุรักษ์ เต่าทะเลที่เกาะมันในที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเราพยายามทำอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ ทช.ยังได้เร่งจัดทำแผนแม่บทเต่าทะเลแห่งชาติ เพื่อผลักดันให้หน่วยงานทุกฝ่าย และภาคประชาชนได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เต่าทะเล โดยมีแผนที่จะเสนอให้มีการคุ้มครองแหล่งอาหาร และแหล่งวางไข่ เพื่อช่วยชีวิตเต่าทะเลให้ได้รับความปลอดภัยมากที่สุด